ตุ้ม ตุ้มเดินดง
วันนี้พาชมนะคะ
ไม่ได้ตาม ไม่ได้ตามรอยจอนคาแลนและจองคาแลน อันนี้ต้องตุ้มคาแลน สวยเนาะ น้ำตกก้อหลวงเจ้า อันนี้ช่วงน้ำน้อยเนาะ แต่ก็ยังคงความ เป็นธรรมชาติสุดๆ น้ำอ่ะเป็นสีเขียวเองนะ นี่นะคะ วิวรอบๆ น้ำเป็นสีเขียวเองนะ ไม่มีการแต่งเติมนะคะ